ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะก็ยังต้องติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีที่วันนี้ต้องใช้คำว่าไม่รู้ว่าการอภิปรายจะเกิดขึ้นได้สมัยประชุมนี้ไหม
เออ จะทันหรือเปล่าฮะ
เพราะว่าตัวญัตติยังมีปัญหาอยู่
ยังบรรจุไม่ได้เลย
ต่างฝ่ายต่างก็ยังยืนยันทางฝ่ายสภาก็บอกว่าฝ่ายค้านต้องไปแก้ไขต้องถอดชื่อบุคคลภายนอกออก
ครับ อืม ครับ
ฝ่ายค้านเองบอกว่าทำถูกแล้ว
อ๋อ ฝ่ายค้านบอกยังไงก็ไม่ถอน
ใช่เพราะว่ายึดญัตติของเขาเนี่ยทำถูกต้องแล้วนะคะ
อืม ครับ
วันนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายความเห็นทั้งจากทางพรรคฝ่ายค้านรวมถึงจากพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะอย่างพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะก็ย้ำนะคะว่าในอดีตเนี่ยเรื่องของการแก้ไขชื่อญัตติเคยทำกันมาแล้วนะคะเพื่อไม่ให้มีชื่อบุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าหน่วยงานที่กำกับดูแลพร้อมที่จะให้ข้อมูลสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็มีการเตรียมเหตุผลที่จะมาอธิบายให้ประชาชนเข้าใจแล้วด้วยเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะส่วนที่มีชื่อของนายทักษิณอยู่ในญัตติแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าสุดท้ายแล้วที่มันยังมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลรู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่าเพื่อให้เป็นเงื่อนไขในการเปิดอภิปรายท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามนี้ยืนยันนะคะว่าไม่มีทางแน่นอนที่ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลจะทำแบบนั้นเพราะว่าในอดีตเนี่ยการแก้ไขญัตติมันก็เคยมีเกิดขึ้นหลายครั้งทั้งมาจากการที่มีการใช้คำรุนแรงหรือว่ามีชื่อบุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นการยื่นญัตติก็จะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมซึ่งทางประธานสภาจะเป็นผู้พิจารณา
คุณคิดว่าฝ่ายการนี้
ไม่รู้
กับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยคุยกันได้เหรอ
เขาเขาตั้งข้อสังเกตเขาตั้งข้อเห็นเล่นเชิงกันในประเด็นของคุณทักษิณนะคะจะถอนไม่ถอนอะไรอย่างเงี้ย
ดู อ๋อ อันนี้ผมเรียนแล้วว่าหนึ่งเป็นเรื่องของสภา ซึ่งวิปของรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านต้องคุยกัน อันที่สองเป็นเรื่องของประธานสภาซึ่งท่านมีอำนาจในการที่จะกำหนดเปลี่ยนแปลงในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในการเขียนญัตติที่รุนแรงเกินไปเนี่ยไม่ว่าจะเกิดมาหลายยุคหลายสมัยนะครับหลายครั้งมีการแก้ไขระเบียบแก้ไขมติทั้งสิ้นเช่นบางครั้งใช้ความใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปประธานสภาก็ขอให้ถอนนะครับสมัยท่านอุทัยพิมพ์ใจชนก็มีการถอนหรือบางเรื่องเนี่ยที่มันไปเกี่ยวพันอะไรต่างๆที่ที่ในญัตติที่มันมีคนนอกเข้ามาเกี่ยวเนี่ย ก็เขาให้อภิปรายรัฐบาลเพราะนั้นคนนอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าถ้าคุณมีข้อเท็จจริงมีข้อมูลคุณอภิปรายโยงไปได้อยู่แล้วแต่คุณต้องรับผิดชอบเท่านั้นเองถ้าหากคิดว่ามีข้อมูลที่เป็นจริงก็ไม่ต้องกลัวความรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นในญัตติเนี่ยโดยทั่วไปเขาก็จะคำนึงถึงความเหมาะสมซึ่งเป็นเรื่องของท่านประธานสภา
ด้านนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนยืนยันนะคะว่าการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจทำตามข้อกฎหมายและข้อบังคับและทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่แก้ไขญัตติตามที่มีการเสนอให้ไปใช้คำอื่นแทนชื่อนายทักษิณแต่ว่าสุดท้ายแล้วทางออกจะเป็นอย่างไรคงจะต้องพูดคุยกันให้จบภายในสัปดาห์นี้ค่ะ